สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง เจ อาร์ Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เอาสองสูตรเทียบชนหลักสิบล่างนะครับมาฝากกันนะครับในงวดนี้ก็จะเป็นชุดที่สามนะครับกับสูตรหลักสิบล่างนะครับแล้วก็จะจับคู่ให้กับหลักหน่วยนะครับ ที่ลงให้ก่อนหน้านี้นะครับซึ่งเป็นสองสูตรเก่าที่เข้าตัวชนมานะครับหลักหน่วยนะครับ ของงวดที่แล้วที่ชนกันที่เลขสามนะครับเป็นชุดที่สองที่เข้ามานะครับหลักหน่วยล่างได้จับคู่ให้กับหลักสิบชุดนี้นะครับก็ลองมา วิเคราะห์พิจารณาดูนะครับว่าชุดตัวเลขที่เราคิดคำนวณมา มันจะตรงกับผลรางวัลที่ออกหรือไม่นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการตัดสินใจก็ ขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับชอบถูกใจตรงใจค่อยนำไปใช้นะครับแต่ถ้าดูแล้วคิดว่าไม่ใช่หรือว่าไม่ชอบก็ดูไปผ่านๆนะครับ ไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น คำเตือนนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ ก็อย่างที่บอกนะครับสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิติ เป็นการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับอนาคตก็ต้องลุ้นว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวชนก่อนนะครับหลักสิบล่างนะครับสองสูตรเทียบชนวันแรกนี้ชนกันที่เลขแปดนะครับตัวเดียว แปดตัวเดียวเพียวๆนะครับเข้ามา ชนกันที่เลขสองตัวเดียวนะครับออกสองศูนย์ ชนกันที่หนึ่งกับศูนย์นะครับออกศูนย์หก ชนกันที่เลขเก้าตัวเดียวนะครับออกเก้าหนึ่ง ชนกันหก สองห้าออกสองหก ชนกันที่เลขห้าตัวเดียวนะครับออกห้าศูนย์ ชนกันสามกับหกนะครับออกหกสามนะครับของงวดที่ผ่านมา หลักสิบนะครับเลขหก อันนี้เป็นสถิติเป็นอดีตของสูตรนะครับ ปัจจุบันนะครับเรามาดูสูตร สูตรที่หนึ่ง สถิติเท่ากันนะครับทั้งสองสูตรนะครับสูตรนี้เข้ามาจากงวดที่ออกแปดเจ็ดนะครับ งวดแรกบวกกันแล้วได้สิบแปดนะครับตัวแรกลบสองนะครับแปดลบสองเหลือหก หกบวกสามได้เก้า เก้าบวกหนึ่งได้สิบทั้งหมดสี่ตัว แปด หก เก้า ศูนย์กับรางวัลที่ออกแปด เจ็ดนะครับหลักสิบล่างนะครับเลขแปด ศูนย์ แปด หนึ่ง สองเลขสองเข้ามา ศูนย์แปดหนึ่งสองเลขศูนย์เข้ามา เก้าเจ็ดศูนย์หนึ่งเลขเก้าเข้ามา สี่สองห้าหกเลขสองเข้ามา ห้าสามหกเจ็ดเลขห้าเข้ามา ห้าสามหกเจ็ดเลขหกเข้ามา อันนี้เป็นสถิติเป็นอดีตนะครับปัจจุบันนะครับของงวดนี้สามบวกสามเป็นหก หกบวกเก้าเป็นสิบห้า ได้เลขห้า ลบสองนะครับตัวแรกเหลือสาม สามบวกสามได้หก หกบวกหนึ่งได้เจ็ด หนึ่ง กยหกแปดนะครับจะมีมาหรือไม่นะครับ ห้าสามหกเจ็ด ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็นหลักหน่วยล่างบวกกันสองครั้งแล้วก็มาบวกด้วยหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่สอง สูตรที่สอง สองบวกแปดเป็นสิบ สิบบวกหกเป็นสิบหก สิบหกบวกสองเป็นสิบแปดได้เลขแปดเพิ่มไปทีละสามแต้มสี่ตัวเหมือนกัน แปดหนึ่งสี่เจ็ดนะครับเลขแปดเข้ามา สามหกเก้าสองเลขสองเข้ามา หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์ เลขศูนย์เข้ามา หกเก้าสองห้า เลขเก้าเข้ามา หกเก้าสองห้านะครับเลขสองเข้ามา สองห้าแปดหนึ่งเลขห้าเข้ามา ของงวดที่ผ่านมาสูตรนี้ บวกกันแล้วได้ยี่สิบนะครับศูนย์สามหกเก้ากับรางวัลที่ออกหกสาม เลขหกนะครับเข้ามา อันนี้เป็นสถิติเป็นอดีตของทั้งสองสูตรนะครับเข้ามาเจ็ดงวดนะครับเป็นสูตรใหม่ทั้งสองสูตรนะครับงวดนี้งวดแรกนะครับที่ลงที่เราจะมาลุ้นกัน เรามาดูของงวดนี้ เก้าบวกหกเป็นสิบห้า สิบห้าบวกสองเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกเก้าเป็นยี่สิบหก ได้เลขหก เพิ่มไป ทีละสามแต้มนะครับก็จะเป็นเก้า สอง ห้า หนึ่ง กยหกแปด จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของหลักสิบล่างนะครับท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็น หลักแสนนะครับตัวแรก ก็มาบวกด้วยหลักร้อยหลักหน่วยของเลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับ แล้วก็มาบวกด้วยหลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่สอง ถ้าเราลองมาเทียบชนกันดูนะครับ ระหว่างสองสูตร ตัวที่ชนนะครับ ก็จะมีเลขห้า เลขสามไม่มีนะครับมีเลขหก เลขเจ็ดไม่มีนะครับ ชนกันอยู่สองตัว ชนกันที่ เลขห้าแล้วก็เลขหก หนึ่ง กยหกแปด จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของ หลักสิบล่างนะครับห้ากับหกนะครับชุดนี้ ก็เป็นชุดที่สามนะครับที่ลงนะครับ ถ้าเอาทั้งสามชุดนี้มาดูแล้วก็ จะมีที่เลขหกนะครับชนกับชุดแรกนะครับชุดที่สองนี่ก็ไม่ชนนะครับแต่ว่า ภาพรวมเดี๋ยวค่อยมาว่ากันในชุดสรุปนะครับ ถ้าเราลองมาจับคู่ดูนะครับหลักสิบนะครับ หลักสิบ ห้ากับหก จับคู่ให้กับหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยที่ เป็นสองสูตรเก่าที่เข้าตัวชนมา จากงวดที่แล้วนะครับ ก็คือ สูตรนี้นะครับชุดนี้นะครับ งวดที่แล้วชนกันที่เลขสามตัวเดียวนะครับเข้ามานะครับชุดที่สอง ของงวดที่แล้วมีเข้ามาสองชุดนะครับหลักหน่วยล่างนะครับที่ชนกันเลขสามมีอยู่สองชุดนะครับสี่สูตร ชุดนี้เป็นชุดที่สองนะครับงวดนี้ชนกันที่เลขสามกับเลขสี่นะครับ ถ้าเรามาจับคู่ดูกับหลักสิบนะครับในชุดนี้ สามกับสี่ จับคู่ก็จะได้สี่คู่ชุดนะครับก็จะมี ห้า สาม ห้าสี่ หกสาม หกสี่นะครับสี่คู่ชุด ท่านผู้ชมลองวิเคราะห์ดูนะครับจะเป็นยังไงนะครับ ถ้าพิจารณานะครับกับสูตรเลือกคู่คี่ที่ลงให้ดูนะครับหลักสิบ ได้เลขคี่นะครับ หลักสิบสูตรเลือกคู่คี่ได้เลขคี่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ไม่มีอะไรแน่นอนนะครับท่านผู้ชมลองไปวิเคราะห์ดูนะครับ หลักหน่วยสูตรเลือกคู่คี่สูตรเก่าที่เข้ามาจากงวดที่แล้วงวดนี้ได้เลข คี่เหมือนกันนะครับได้เลขคี่เหมือนกัน แต่ว่าสูตรเลือกคู่คี่หลักหน่วยนะครับงวดนี้ ที่เหลืออีกสองสูตรนี่มันได้เลขคู่นะครับงวดนี้ก็ มองว่าต้องเผื่อเลขคู่ไว้ด้วยนะครับหลักหน่วยล่างนะครับจะเป็นยังไงแต่ถ้าให้พิจารณานะครับใน สี่คู่ชุดนี้ก็มองว่า คู่ที่น่าสนใจก็จะมีคู่ห้าสามนะครับห้าสี่ ส่วนหกสามนี่เพิ่งออกไปงวดที่แล้ว ส่วนหกสี่ก็ลองดูนะครับจะเป็นยังไงนะครับเลขหกจริงๆเลขหกภาพรวมก็ยังเด่นนะครับหลักสิบล่างงวดนี้จะมาอีกหรือไม่นะครับ ก็ลองไปพิจารณาดูแต่ถ้าเอาตามสูตรเลือกคู่คี่ก็มองว่าคู่ห้าสามนะครับ แต่จริงๆเลขสี่ก็น่าสนใจเหมือนกันเพราะว่าสูตรเลือกคู่คี่ที่เหลือได้เลขคู่ก็มีนะครับ แต่ถ้าให้เลือกสี่คู่นี้ก็มองว่า สองคู่นะครับที่น่าจับตานะครับส่วนจะมาไม่มาเราก็รอลุ้นเอานะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ